ว้าวพี่น้อง
อุ๊ยนึกว่าเพิ่นสิบ่มีเนาะแถวป่าลางเนาะ
จ้า
มีอยู่ครับผมเด้อครับ
แม่กิ๊กสิกินอย่างเดียว
<laughs> มาช้าไปนิดดอก
จ้าบาน
โอ้
บานแล้ว
ยดอกนี้ก็งามอีกครับผม
อุ้ย
ดอกนี้งามอีก
เฮ็ดมื้อนี้ก็ห่างอยู่เนาะอ้าย
โอ้ยดอกนี้ก็สวยงามครับผม โอ้ย
อุ้ย
แพ็คคู่ครับผม
แฝดซ้ำกันเลยอ้าย
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่เขามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกคนทุกท่านครับผม
จ้าทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะจ้า
ครับผม
มื้อนี้พบกันวันที่ 24 ธันวาคมปี 66 จ้า ยีก็พ่อกี้กับพาเขาปลาหาเห็ดคือเก่าละจ้า
มื้อนี้มาพิกัดป่าหนองเมฆป่าลางครับผม
บ้านหนองเม็กตำบลห้วยขาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีเนาะจ้าเนาะ
ครับผม
ก็ไปลุ้นไปชมกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กจ้ามื้อนี้ว่าสิได้สิมาเฮ็ดหยังแน่จ้าจักสิไปหอดไสล่ะจ้ามื้อนี้ ไปเรื่อยๆเนาะ
แม่น แม่นครับผม
ไปเรื่อยๆคือรถขายโอ่งนี่แหละพี่น้อง
ครับผมมาพ้อกันนี่ก็บรรยากาศหนาวๆอีกคือเก่าเลยครับนี่
เสื้อแขนยาว3ตัวเลยพี่น้องนี่ สีฟ้าๆสีแดงแล้วก็สีดำอยู่ข้างใน
สายๆมาร้อนๆเอาๆมาก็สิได้ถอดออกแล้วครับผม
ค่ะไปลุ้นไปชมเบิ่งค่ะว่าอากาศหนาวๆนี่สิมีเฮ็ดหยังเฮาเก็บแน่จ้ะไปกันจ้าขับรถมาหนาวแบบคักพี่น้อง
ไปครับผม
ดอกแรกแหกหมาน
ดอกแรกแห้งหมานอีกคือเก่าครับมื้อนี้ เป็นเห็ดกออีกคือเก่าเด้อครับผม
อันนี้มา
ก็เข้าไม้เห็ดกอก่อนครับผมเลาะเบิ่งไปครับผมว่าเหลือหลายเหลือน้อยปานใดครับ
สิพอได้แกงบ่เนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับผม โอ้ยแตกขนาดครับพี่น้อง
เห็ดกอกะหนาวคือกันพี่น้องหลังแตกหลังแตนเบิดจ้ะ
<laughs> เห็ดแดงกออีกดอกครับผม
จ้าบาน บานงามๆเลยเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ
จ้ะ เมื่อกี้ถอดเสื้อออกแล้วเด้อพี่น้องตัวนึง
<laughs> ถอดตัวหนึ่งเหรอครับผมแม่กิ๊ก
ถอดหนึ่งตัวเหลือสองตัวค่ะ
นี่แม่กิ๊ก
แต่
นี่นี่นี่
เมื่อกี้เห็นดอกไหม
นี่เมื่อกี้เห็นดอกนี่กับดอกพุด
อันเดียวกันหรอวะ
บ่แม่น
นั่นบ่ ปลาเห็มเห็ด
เดี๋ยว
แดงนะคือเก่าพี่น้อง แต่
นี่ ใส่เมื่อกี้เห็นใส่
นี่เมื่อกี้เห็น
โอ้ นี่นี่เมื่อกี้เห็นพี่เอาพี่แม่
โอ้นี่ได้อีกโอ
โอ้
้
เนาะนี่ครับผม
นั่นนั่นนั่น
เอายังหลงเหลืออยู่ครับผม
คือ
คืออยู่ครับ
พอได้แกงอยู่ตอนนี้
เนาะ
จ้ะ
ดอกงามๆอยู่เด้ครับ
จ้ะ
แต่ก็มีรอยร้าวน้อยๆหนึ่ง <laughs> ดอกนี้บ่มีเลยเนาะรางบ่แตกเด้อครับ
ดอกนี้ สวยๆเลยจ้ะ
มีดอกนี้อีกครับผม
ดินแห้งแห้งเลยนะ
แม่นครับ
แต่ก็ยังมีเห็ดอยู่เด้อจ้ะ
โอ้นี่อีกครับผม
บานแล้วเนาะ
แม่นครับ
จ้ะ นี่จ้า
จะมีรอยแตกแน่เล็กน้อยครับผม
อ้าวไม่ได้ตัดขาเลยจ้าขากรอบ
ข้างหลังแม่กิ๊กไปอีกพุ่น เห็นบ่
เห็นบ่ เห็นดอกใด
นี่ นี่แล้วนี่
นี่บ่
แม่นจ้ะ
เมื่อกี้เห็นอีก
ใช่ล่ะ
นี่
โอ้ เอาก็ได้เล่มเป็นเรื่อยอยู่เด้อครับบัด ขาขาวๆดอกงามๆเลยครับ
จ้ะนี่ไม่คิดเห็นดอก
แต่อาจจะดอกเริ่มน้อยลงแน่เนาะ
บ้างไว้
เมื่อวานนี่ก็ มาเล่มแถวเก่านี่แหละครับผม
นี่ยังอีกได้พี่
โอ้
<laughs> อันนี้สีบานเย็นเนาะ
แม่นครับ
สี งามๆจ้ะ
นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ มียักษ์แน่จังหน่อย
จ้ะ
<laughs> เห็นต้นบินๆ
ส องได้
สองบ่
สองอันนี้บาน แต่อันนี้จูมนี่ ดอกบ่สมบูรณ์ไปเลยแต่ว่าขาเพิ่นนั่งใหญ่ดีได้หลาย
เนาะ
จ้ะ
นี่ครับผม
ซีซั่นหนึ่งโอเคเนาะ
แม่นครับ
จ้ะ
ดอกมีแต่ขางแตกหยังไปละครับดอกก็น้อยลงเนาะ
อากาศหนาวมากไงคะคุณพี่
แม่นครับ ยังจุ่มๆอยู่ครับ
จ้ะ วันนี้24 ธันวาแล้วเด้อพี่น้อง
ใกล้สิปีใหม่แล้วเนาะ
จ้ะเดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งเนาะ
แม่นครับผม
<laughs> อีกอาทิตย์หนึ่งกับปีใหม่แล้วจ้ะ
นี่ครับแดงๆครับผม
ก็ยังได้เก็บเห็ดอยู่จ้ะมีพอได้เก็บได้แกงอยู่หน่อยเนาะ
แม่นครับ
สองดอกจ้า คลิป แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กถ่ายทำใหม่ทุกมื้อเก็บใหม่ทุกมื้อเนาะเห็ดเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับผม
บ่เคยเอาคลิปเก่าลงเด้อจ้ะ
แม่นครับ เห็ดก็อาจจะคล้ายๆกันล่ะครับผม
เพราะว่าก็เป็นเห็ดแดงหนาคือเก่าเนี่ยแหละจ้ะเมื่อวานก็แดงหนามื้อนี้ก็แดงหนา
แม่นครับผมการบอกการจาก็คล้ายๆเก่าล่ะครับ แต่ก็เป็นคลิปใหม่ตลอดเด้อครับผม
เก็บใหม่ทุกวันค่ะ
ครับผม
นี่อ้าย
ดอกงามๆครับผม
งามอยู่เด้
ถึงสิบ่ใหญ่ก็งามครับผม
สวยอยู่จุ่มนี่เพิ่นอยู่ใต้ใบตองจ้ะ
แม่นครับ นี่ครับผม
ป้าดดอกนี้คือสวยงามหน่อยเนาะ
แม่นครับมื้อนี้ครับโอ้ยขาขาวจนพูนครับผม
แน่ ยังมีสวยๆหลงเหลืออยู่จ้า
โอ้นี่ครับผมดอกงามๆอีกคือเก่าครับผม
ก็ยังสวยคือเก่าเนาะ อุ้ยขากระยาวใหญ่พร้อมได้
อุ้ย แม่นครับ
มาตรฐานด้วยจ้ะ
อุ้ยดอกนี้ก็งามอีกครับผม
ดอกนี้
โอ้ยยังซุ่มอยู่ครับผมลังหม่องเนาะ
อุ้ย งามอีหลีจ้ะ
อุ้ย นี่ครับผมดอกนี้
โอ้ถูกขวดเป็นพญา
เป็นตางามอยู่ครับผม
<laughs> จริงนางโตใหม่อายว่านะ
อันตรายมากเลย ต่อได้ล่ะ
นี่โตบักใหญ่เลยโอ้โตบักใหญ่ดอกแต่แหลมๆ
ไม่น่าเลย
<laughs> อีพี่น้องนั่งถึงโต๊ะนี้เลยพี่น้องฮะจิ้มเลยดีกว่า
โอ้ อันตรายหลายครับ
โอ้ย เจ็บ อีกดอกจ้า
โอ้ยลมว่อยๆเลยเนาะ
ลมหนาวติละเอ้ย
ลมหนาวพัดมาอีกแล้วครับผม สวยเลยเด้ครับแต่ก็ยัง คงความหนาวอยู่ครับผม
เนาะอากาศยังเย็นเนาะ
แน่นกีก
ยังไง แม่นกิ๊กอีหยัง คือถอดกิ๊กสิ
บัวครับอันหนาวหลายปากสั่นครับผม
โอ้
ดอกครับผมเพิ่นในบ้านแล้วครับ
บ้านเรียแต่ยังสวยอยู่ไอ้ท้องแข็งจ้ะ
อุ้ย มันสวยเนาะ
ท้องขาว
ดอกนี้เป็นไดนี่
ปัดโท ดอกนี้คือมาทานเถอะไอ้ นี่
อุ้ย
ดึงมาขึ้นหมายความว่ายังไง อุ้ยดอกไงหน่อยเนาะ
แข็งแกร่งเนาะ
ในดอกนี้แบบนี้หลายๆค่ะอยู่ นี่บ่าย
แม่นครับ
โอ้ย จ้ะ เห็ดดอกจ้าอู้งามเลยอ่ะ
แม่นครับ นี่ดอกนี้แม่มันเป็นงามอุ้ยงามอีหลี
อุ้ยงามอีหลีตัวละอ้าย อยู่ใต้ใบตองสวยเลย
นี่ครับ
จุ่มๆจ้ะ
โอ้ยดอกนี้ก็สวยงามครับผม
สวยจังเลยค่ะ
โอ้ยครับ เห็ดประเภทเห็ดดินเห็ดเผิงก็มีเห็ดแดงหนาเนี่ยนอหลากถ่ายกับเห็ดกอเนาะ
แม่นจ้า
นี่ครับผม
บ้านเมื่อกี้ก็เก็บทุกปีเหรอคะเห็ดอันนี้
ดอกนี้งามดีครับ
เห็ดมื้อนี้ก็ห่างอยู่เนาะอ้ายแต่ว่าห่างนี่แต่ดอกสวยๆเนาะ
แม่นครับ
เน้นสวยมากวันนี้ค่ะ นี่จ้ะ
ยังออกมาไม่อีกครับ
แม่นจ้ะ
โอ้ยแดงดีขนาดเลยครับ
แดงซะกันก็แขนเสือเลยเนาะ
แม่นครับ
บานแล้วจ้า
แดงดีขนาดเลยครับนี่
วันนี้ก็เน้นสีแดงๆคือเก่าจ้ะ ดอกนี้เป็นจังไรเนี่ย ทำไมแหว่งๆนิดหน่อย
มีแมงมากินดิ
จ้ะ
เดี๋ยวน้อยก็มีเนาะ
เกิดใหม่เลยเนี่ยยังพันเข้าสีอยู่
แม่น
แต่ดอกนี้เข้าสีแล้วจ้ะ จ้ะ
โอ้ดอกสวยๆอีกครับผม
กำลังสิหมุนดินใส่ขึ้นมาเนาะ
แม่นครับ
จ้ะ
แดงจมกอมอยู่นี่ไม่คิด
โอ้อย่างสวย
เนาะ
จ้ะ จ้ะดอกหนึ่งจ้ะ อู้ขางามเลยอ่ะนี่
เนาะ
ขาอวบขาวๆแต่ว่าดอกมันแตกจักหน่อยจ้ะ
เปิดขี้ดินหลอกๆเลยเอ้า
แม่นเมื่อกี้บ่ได้ขาซะบ่ล่ะโอ้อีหลี แต่ดอก
เอา
นี่จ้ะ
แตกอีกแล้ว
จ้ะ
งามแล้วครับผม
จ้ะพออแล้วเนาะ
แม่นครับผม
เห็นกันต่อจ้ะ
ฝนไปตองเลยครับ
งามงาม
โอ้ดินมาฝนไปตองขึ้นมาให้งามๆเลยครับ
จ้ะ อีกดอกอ่ะดอกนี้ก็งามเหมือนกันดิ
โอ้อยากมีคนเห็นใหม่ครับผม
นี่
นี่ครับงามๆครับผม
ดูเหงาใหม่ ว้าย
ขากรอบเนาะ
บ่ได้ขาเลยพี่น้องเอ้ย
เอาไปหาน้ำไม่กิ๊ก
เสียดายแท้ โหขาบักยาวเลยอ้าย
บ่เอา
<laughs> เสียดายเพิ่นจ้ะ อุ้ยดอกนี่เกือบเหยียบพี่น้อง เพิ่นพรางตัวได้ดีแฮงเนาะ
นี่ครับมูลออกหลอก <laughs> แต่ว่าอู้งามครับ
งามๆจ้ะ นี่บ่ได้
โอ้โอ้โอ้ขาหลุดอีก <laughs> ขาต่ำเนาะ
ว่าไม่คิดกระยานบ่ได้ขาจะมาจิ้ม อุ้ย
แผลคู่ครับผม
แฝด แฝดซ้ำกันเลยอ้าย
เนาะโอ้ยดอกติดกัน
ดอกใหญ่ซ้ำกันเลยงามคักจ้าพี่น้อง อันนี้ของวันที่24เลยค่ะพี่น้องบอกอีกทีนึง
<laughs> เมื่อกี้เริ่มฮอนเอาขึ้นมาอีกแล้วครับตัวที่สองออกไปอีกแล้วครับเสื้อแขนยาว
ฮอนแล้วพี่น้องฮอนแล้วสวยมากหรอคะ
เสื้อแขนยาวไปกิ๊กใส่สามเด้อครับ
สามเอาไว้รถแล้วค่ะตัวนึง ตัวนี้ก็สิผูกเอวค่ะบัดนี้
เพราะว่าตอนเช้าหนาวแห้งครับสวยมากก็เริ่มอากาศเริ่มอบอุ่นขึ้นมา
อุ่นค่ะเริ่มอุ่น
ออกจากเอาแล้วครับเอาไปมา
นี่ เอาเมื่อวานบ่เห็นน้องอ้ายห่มอยู่นี่นี่
แม่น ขึ้นมาใหม่อีกที่ครับ
วันนี้โผล่ขึ้นมาอีกแล้วจ้า จ้ะ
ดอกนี้
งามอยู่เนาะ
งามเลยครับ
ช่วงเฮ็ดหายากนี้หลุ่นซอยแม่กิ๊กเด้อค่ะพี่น้องเอา ได้พอแกงก็ดีแล้วเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ นี่ก็แดงงามๆเลยครับ
ดอกนี้ว่ายไปแล้วเนาะอ้ายเนาะ
นี่ครับตัวคนว่ายไปก็มีครับ โอ้ยดอกนี้งามแห้งครับ
งามขนาด
เพิ่นอยู่ในห่มเนาะ
จ้ะ
ดอกนี้ครับบานงามครับ
โดนๆเห็นเท่านึงเนาะ
แม่นครับผม
จ้ะ
เล่มไปเรื่อยๆแล้วครับ
ว้าวพี่น้อง
อุ้ยนึกว่าเพิ่นสิบ่มีเนาะแถวปลาลางเนาะ
จ้า
นี่ไงครับบ่เด้อครับผม
นี่แม่กิ๊กสิเก็บอย่างเดียว
<laughs> เพิ่นครับกำลังออกใหม่เด้อครับ คอนซี่เนาะเอาไม่กี้เก็บเลย
นี่ จ้ะ ก่อนที่เพิ่นหักลงมาจ้ะ
แม่นครับ
แกงนะคะแต่ว่ามันมีแมงกินแน่เนาะหอยกินบ่จักพี่น้อง
แม่นครับ
ใส่สวยนี่
ดอกน้อยๆเราก็เอาไว้ครับผม
เบิ่งมีหลายรุ่นหน่อยเนาะ
เป็นแบบเก่าอีกแล้วครับมีหลายรุ่น นี่ครับ
มีหลายรุ่นเลยค่ะ พ่อได้โอ
นี่ครับ
ออกบ่หลายเนาะอ้ายเนาะ
แม่น ออก งาหักลงมาครับผม ต้นเพิ่นหักลงมาต้นหน่อยเนาะ
แม่นจ้ะ
ตุ้มหน่อยๆเล็กๆครับผม
นี่อยู่ใต้คอเนี่ย จ้ะ
พีไม่คิด
จะเอาแต่ดอกไงเนาะ
ไม่คิดดึงออกมาเลยได้บ่
ได้
ดึงมาห่มๆไป
ได้เจอได้
ยกได้เด้อ
แบกไปไว้บ้านได้เลยได้นี่ เอาป่ะ <laughs> เอาไปไว้บ้านป่ะ
<laughs> อันนี้ละธรรมชาติของเพิ่น ดอกงามๆดอกน้อยๆก็เอาไว้
จ้ะ
พูดอยู่พุ่นอีกไม่กี่คือไป
ไว้ที่เดิมเนาะวันนี้เนาะ
แม่น หลาก
นี่พี่น้อง <laughs> เมื่อกี้เห็นอยู่ในป่าอีกค่ะ
เก็บหลากมาจากในป่าคือครับผม
นี่ค่ะ
มานั่งอยู่ห่ม
อุ้ยขาอวบแห้งแล้วไอ้เนาะ
แม่นครับอวบแฮง
อุ้ย
เพิ่นสิออกใหม่ไปเรื่อยๆอยู่บ่ครับ
อวบเรื่อยๆได้นี่ ก็คือหอเทิงพูดแต่เนาะ พอคิดก็ บอกแข็งแรงค่ะพี่น้องพอคิดเป็นเมื่อยอีกเมื่อคืนนี่ แม่กิ๊กก็เลยบ่ได้พาขึ้นภู พาหาปลารางนี่ค่ะ
พลิกมาฟังพี่ก็เห็นอีก
คนละฟังจ้ะคนละฟังนี่อีกจ้ะ
เพิ่นไปคลิกอยู่ปลายงาเสียบไม้ก็มี
ตัวนี้เอาไว้หน่อยดอกหน่อยเอาไว้เนาะ
แม่น ปลายเพิ่นหักลงมาเสียบไม้เพิ่นก็เกิดครับผม
อุ้ยเนาะ
โอ้
ดอกหนาเนาะของจีนนี่เนาะ
แม่น
อันนี้มีอนาคตนะคะ นี่จ้ะ โอ้ละค่ะพ่ออ๋อละค่ะ
เอาเห็ดแดงหนาต่ออีกครับผมเห็ดขอนก็ออกขอนซี่เนาะ
จ้ะ
ปลายซี่หน่อยๆเล็กๆครับผม
ดอกนี้ยังจูมากๆได้
เนาะ
นี่จ้ะ
จุ่มซุ่มๆนะครับ
อุ้ยพี่อีกดอกนึงไอ้พี่ ตามสกันแดงจุดเพิ่งเลยอุ้ยพี่อีก
จักดอกสองสามดอกบ่
สองสอง
โอ้
นี่
งามแฮงครับ
อึ๊บ อุ้ยขาเพิ่น
แบบอวบ
จ้ะมีอีกไอ้
ถ้าอยู่ในเชื่อมโฮมเนี่ยเพิ่นดอกงามเนาะ
ว่าแต่สีเบิดนะเนาะ
แม่น
จ้ะ หวานเนี่ยนะจ้ะดอกนะ
งามเนาะ
อุ้ยดูหัวใจได้นี่อ้าย
ใช่ละ
นี่ดิแหว่งๆนี่ <laughs> พรุ่งนี้ก็วันคริสต์มาสละจ้า
โอ้ยดอกนี้สีงามๆเลยครับ
สีงามๆบ่อ้าย
สีงาม
สีสวย
สีสวยๆ ดอกก็แตกแล้วครับ
ๆจ้ะ
ปริมาณลดความใหญ่ลงมานิดนึง
หลายเถอะ
หลายเถอะ นั่งหมองมันแห้งเนาะ
แม่นจ้ะ
ตัวนี้ดอกนี่แตกสองข้างเลยเนาะ
แต่เกือบอ้อม
เกือบอ้อมเนาะ
เกือบอ้อมดอกพี่น้อง
แต่ก็ยังงามอยู่ครับผม
สามแฉก
ดอกนี้งามครับ นี่ครับผมดอกงาม
เอี่ยมสวยๆเนาะ
โอ้ยดอกนี้เนาะ
อีกดอกจ้ะแตกแฉกนึงเนาะ โอ้ยพี่น้อง
โอ้ยพี่น้องยังไงผม
มันก็มาสาไปแน่หน่อยเนาะ
มาช้าไปนิดครับผม
แต่ว่าก็ได้อยู่ดอกพี่น้อง
เป็นเฮ็ดสูบเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
บางทีนะครับผม มึงไงครับผม
ก็เสียดายแต่มาเร็วกว่านี้สิไข่อยู่พี่น้อง
พูดทั้งในผมก็มีอีกเนาะเมื่อกี้คนทั้งผีได้ครับพี่
งามแฮง หลายอยู่จ้ะหลายอยู่
เซตานี่ ตานี่จักสิเป็นจังไดเด้อครับนี่ ย่านเหลืออยู่ครับนี่
เอ้ยอ้าย
หยาบบ่
แม่น
โอ้ดึงจนหงายหลังพี่น้อง
ขอเปลี่ยนบ่ให้พวกกิ๊ก เป็นคนเก็บ
<laughs>
ให้กิ๊กเป็นตากล้องบ่พี่น้อง
หยาบบ่
ธรรมดาแล้วอ้าย
ก็บ่หยาบแฮงปานใดดอก
เป็นรุ่นอาวุโสเด้
แต่ว่า
แต่เพิ่นก็ยังงามอยู่เด้อจ้ะ
ก็งามอยู่เด้ครับ โอ้
ดอกบางหันเนาะเฮาเสียดายค่ะ
แม่นครับ มื้อนี้นะครับผม
เป็นสันเลยเด้อจ้ะ
งากระบากเด้อครับหักลงมานี่ครับผมต้นเพิ่นก็หักแล้วครับแต่ว่าแต่เป็นงาเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะ
พุ่นครับต้นใหญ่เพิ่น
โอ้ยใส่บ่กี่ดอกก็สิเต็มว่าจั่งใดล่ะอ้าย
ใส่สอบแล้ว เอาไปไว้ถ้าสูบติดอ่ะ
บ่แล้ว หมายถึงความดึงได้ไหม
เมื่อกี้ก็มือข้างนี้ออก <laughs>
มันก็ต้องค้ำไว้ได้อ้าย
พี่เมื่อกี้ก็มาแต่พี่ จ้าจ้า
เปลี่ยนกันไหมคะ
<laughs>
มันใช้แรงเยอะนะคะพี่ขา
เอาที่ละ เดี๋ยวจะเป็นคนเก็บเอง
เอาไหมพี่เก็บไหม
เอา
ไอ้พวกพี่เก็บเนาะเฮ็ดงามๆเนี่ยเอ้า
นี่ครับ
<laughs>
นี่ครับบ่ต้องพิธีเลยครับโอ้
เปลี่ยน
ดอกน้อยๆก็บ่ค่อยเอาก็เอาไว้ครับผม โอ้โหน่ากินอีตัวเมื่อกี้
แม่กิ๊กต้องแม่กิ๊กเก็บเอาไว้ค่ะต้องเปลี่ยนให้พวกกิ๊กเก็บ
โอ้ บัดตอนลงเพิ่นหมดเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ สุดยอดเลยครับ
ขอเป็นตากล้อง
ขอบคุณครับผมโอ้
อ้ายพลิกขึ้นก็ได้แล้วอ้ายก็ดึงลงทางอันนั้น
หยาบอีก
อ๋อดึงทางอัน เอาลงนะเอาลงไปตามแรงของเพิ่นแม่นจั่งซั้นล่ะแม่นแม่น
โอ้นี่บ่ โอ้
ง่ายกว่ากันบ่
ง่ายอยู่ <laughs> เจอหยาบ
<laughs> เมื่อกี้ก็บอกได้เลยค่ะพี่น้อง แต่ของเก็บเองกับปันพ่อปานนั้นล่ะค่ะ
ตัวดอกน้อยแห้งหลายก็บ่เอานะครับสิเก็บออกให้เพิ่นโป่งใหม่เกิดใหม่ครับผม
เพิ่นออกใหม่เนาะ
แม่
โอ้ย สะออนค่ะพี่น้องเอ้ยออกหลายค่ะ
โอ้ย มาบ่ทันตอนหนุ่ม
จักสิว่ารอบใดสิรอบก่อนหั่นล่ะหน่อยเนาะ
นั่นครับมันยังงามๆอยู่
งามจ้ะ หล่นตาละจ้ะ
จะไปใส่ซอสครับ
<laughs> งาเดียวหล่นตาละพี่น้อง
งามๆเนาะ
งาเดียวหล่นตาละจ้ะ
โอ้ย อันบ่นี้ก็สิเก็บถิ่มซื่อๆครับ
สิได้ใส่สอบละจ้ะ
เอาเก็บเอานี้เลยก็ได้ เมื่อกี้เปียสอบมันเลย
เมื่อกี้เตรียมสอบแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง
สิใส่สอบครับผม บ่ใส่สอบบ่ได้ครับ
กระตาเต็มค่ะพี่น้อง
โอ้ย
นี่กระดอกใหญ่จ้ะ เอาพอกิ๊กสู้ๆ
โอ้ย สุดยอดครับผม ไม่ซาซายาวๆ
เก็บดีๆสิคะ
เออ โอ้หยาบคักอีหลีครับผมถ้าไปตัดเพิ่นก็บ่ค่อยจะเกิดนะครับถ้าตัดถ้าบ่ดึงออก
แม่นจ้ะ ถ้าดึงออกเพิ่นสิออกใหม่ดีเด้อจ้ะพี่น้อง
แม่นครับ
นี่แต่ดอกใหญ่ๆเด้อจ้ะ ซุปนี่4-5ดอกก็อิ่มน้อยเนาะ
แม่นครับ นี่ครับผม แต่ละคนก็งามคือเก่าครับ บ่คิดว่าเพิ่นสิมีนะครับเพราะว่าบ่ค่อยได้เก็บแถวๆนี้ครับผม
ขอนนี่บ่เคยเก็บจักเทื่อจ้ะ บ่เคยเห็นจักเทื่อหน่อยเนาะ
คือ แม่นครับแถวนี้มาเก็บแต่เห็ดดอกเห็ดดินครับผม
บ่เคยเก็บเพิ่นบ่คิดว่าเพิ่นสิออกแม่กิ๊กลองย่างมาส่องเบิ่งว่า ขอนกระบากนี่ออกบ่น้อแม่กิ๊กก็เลยย่างมาส่อง
นี่นะครับ
เต็มอะหยะพี่น้องเอ้ย
ไปเอาพุ่นเนาะ
จ้ะ
ขอนเดียวกันครับผมเปลี่ยนแม่กิ๊กเก็บเพิ่นว่า
เก็บซอยกันจ้ะพี่น้อง
เก็บช่วยกันครับผม
นี่กัน
เพราะว่าบ่ได้เอาถุงมือ
วิธีเพิ่นก็ง่ายอยู่เด้เนาะอ่ะเนาะ
แม่นครับบ่ได้เอาถุงมือมานำนะครับ
นั่น
มีแต่ดอกใหญ่ๆเด้อครับบ่แม่นดอกน้อยๆเด้อครับ
ดอกใหญ่ๆนี่จ้ะ
เอามื้อนี้หมานเห็ดกระด้างครับผมเห็ดซุป
เห็ดซุปเนาะมันเห็ดกระด้างนี่กระด้างแท้เด้อพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นหลังเขียวครับผม นี่เห็ดแข็งแล้วครับ
กระด้างแล้วค่ะ
แต่ก่อนจะซุปก็แช่น้ำแล้วก็คืนคือเก่าครับผม แช่น้ำแล้วค่อยไปต้มซุปนะครับผม
ดอกนี้แม่กิ๊กจะเก็บออกไว้เด้อค่ะ
ไม่คิดก็คือ นี่ตัวนี้ดึงง่ายกว่าตัวหันเนาะคอนเพิ่นใหญ่กว่ากันบ่
แม่นบ่จ๊ะ บางหันดึงยากจนให้พ่อกิ๊กดึงสอดพี่น้อง บัดห้ามแม่กิ๊กเก็บขอแหน่ง่ายพ่อกิ๊กว่าแม่กิ๊กคือดึงง่าย ตัวนี้ดึงออกเนาะบ่งามเนาะ
แม่นดึงกินไปเลยตัวบ่งามครับผมพูดไปพุ่นอีกเด้อครับ
ดอกอ่อนเพิ่นมี3ดอกอ้ายเอาก่อน
เด้อ
นี่เด้
อ๋อมีดอกอ่อนอยู่
ดอกอ่อนคือบ่ใหญ่เนาะ
แม่น
เพราะว่าเราบ่ได้เก็บดอกอันนี้เพิ่นออกจากนี่ค่ะดอกอ่อน
แม่นบ่ได้เก็บดอก
บ่ได้เก็บดอกแก่เนาะ
แก่เพิ่นออกนะครับ ดอกแข็งดอกกระด้างเพิ่นออก
เก็บดอกกระด้างเพิ่นออกแล้ว รอบหน้าเราค่อยมาเจาะเบิ่งเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ โอ้ย
ฝากวางไว้ก่อนต้องไปใส่ตาต่อไป
แม่นครับ
โอ้ย เก็บดอกอ่อนคือสิม่วนเอ้ย
เก็บเห็ดแดงนาแล้วก็ลงมาเบิ่งเนาะ
จ้ะ
มาเบิ่งเห็ดกระด้างครับผม
มาส่องเบิ่งซื่อๆว่าขอนกระบากเป็นตาออกเห็ดขอนแท้แม่กิ๊กว่ะ แม่นอีหลี เที่ยวอยู่ <laughs> เกือบซุมื้อก็บ่ส่องเบิ่งจักเทื่อ
แม่นครับ อันนี้คืออีก
ย้อนว่าบ่เคยเก็บเพิ่นหั่นล่ะพี่น้องคันเราเคยเก็บขอนใดเราก็เล็งเข้าไปโลดได้หน่อยเนาะ
แม่นครับ
นี่จ้ะ
โอ
ดอก้
งามๆ
แข็งดี
โอ้แต่ตอนเป็นหนุ่มก็สิงามครับ
งามอยู่หลายมันเป็นดอกใหญ่เด้
โอ้
เครื่องสอบ
เครื่องสอบ <laughs> พูดอีกได้ไม่กี่คน
อันนี้เก็บออกก่อน ไปเอาอีกปะ
ครับข้างในคนนี้ครับ ปลายหากระจัดกระจายครับขนมลงมา
ไม้นี่บ่ใหญ่ปานใด
เนาะ
ดอกบ่ใหญ่ปานใด
ไม่จะเอา
สิได้เลือกเอา ดอกน้อยนี่บ่เอาดอกน้องๆแยงๆนี่บ่เอาเด้อค่ะเก็บออกไว้ซื่อๆ
ที่เหลือก็จะดอกยังไงเนาะ
นี่จ้ะ เอาแต่ดอกนี่ สามดอก
อันดอกกันบ่ใหญ่ป่ะเก็บออกเมื่อกี้แม่นจ้ะ
นี่บ่ เออใหญ่อยู่ตลาด
<laughs>
<laughs> เก็บไปเก็บมาหลายตา
นี่แหละครับอันนี้แต่งามๆเด้อครับ
นี่จ้ะดอกใหญ่ค่ะ
เอาไม่คิด หาทางไว้ครับครับผม หาน้ำทางเมื่อคือเก่าครับผม เอาในกระตาครับผม กระตากระสิมาเทใช้น้ำกันนี่แหละครับ
ถือหลายอย่าง
แม่นจำบ่ได้ถือหลายอย่างใส่สอบไปเลยครับเทเลยไม่กี่ โอ
ไม่ต้อ้งยัดลงใส่บางหันกระเทยากอยู่เด้
<laughs> โอ้ยแต่มาพอตอนนมซองตานี่เหลือได้หรือเนาะ ไม่ได้ครับ
ใหญ่ลงก็ได้ดอกนะ
เห็นไหม นี่ครับโอ้ยเหนียวงามครับนี่ครับ สุดยอดเลยครับ สุดแสบมากเลยครับ
โอ้ยจะเป็นเอาสะออนดอกเพิ่นเนาะ
นี่ครับครับ
ง่ายดีแฮะ
นะบาน
เป็นตาพ่อโลก
<laughs> มันเบาเนาะ
<laughs>
ไป กิ๊ก ครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พากลับบ้านแล้วเด้อครับบัดนี้ ไปเบิ่งผลงานแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กว่า ได้เฮ็ดหยังเนี่ยครับมื้อนี้ จะเป็นข่อยร้อยตำเสียงเคยนะครับผมมาหอดรถแล้วครับ ไปครับไปสรุปผลงานกันครับผม เบิ่งผลงานเลยครับผม มื้อนี้ก็ หาจนตะเว้นเที่ยงแล้วครับผม
บายแล้วไอ้
บ่ายแล้วบ่
บายแล้ว
บ่ายแล้วครับผม
หิวข้าวเที่ยงแล้วนี่
แม่นครับผมกสิพาอวยกลับบ้านครับผมมาเบิ่งผลงานแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กครับผม
ไปเมื่อกิน
นี่ครับผม
จ้า ผลงานมื้อนี้เฮาหาอยู่ป่าลางเด้อจ้ะพี่น้องป่าลางของบ้านน้องเมฆค่ะ หาเล่มเฮ็ดเด็กหนาน่ะจ้ะก็มาฟุกพ้อเฮ็ด
เห็ดบดขอนเนาะ
บดขอนออกใหม่เนาะอ้ายเนาะในขอนสีเนาะ
แม่น แม่นครับผม
ก็ได้อ้อนึงละจ้ะบ่ได้หลายเด้อจ้ะเฮ็ดอ่อน เฮ็ดอันนี้ก็ได้แกงใหญ่เติบจ้าเฮ็ดแดงหนานี่จ้ะแดงกอก็ได้สองดอกไว้
2-3ดอกนี่แหละครับประมาณ
จ้า แล้วก็มาหมานเฮ็ด กระด้างหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
กระด้างค้อนหนึ่งพี่น้องแบบหลายเลยจ้ะ มีแต่ดอกงามๆจ้ะ
ใหญ่ๆเนาะ
เครื่องกระสอบเลยจ้ะพี่น้อง
ขอบคุณครับผม
แต่ดอกใหญ่ๆสวยๆจ้ะจนได้ให้พ่อกี้เก็บซอยพี่น้อง
แม่นครับผม ถือว่าหมานมาโศกว่าหมานอยู่ครับบัดนี้
ถือว่าหมานอยู่เนาะ
แม่นครับผม
มันหลายเฮ็ดหลายแบบจ้ะพี่น้องกระต่ายนี่บ่มีหยังเลยจ้ะมีแต่ผักออกแบบจ้ะ
เพราะว่าเอาเทใส่สอบแล้วเนาะ
แม่นจ้ะตอนแรกเก็บใส่นี่อยู่ค่ะแต่ว่าคิดถอนใส่กันเพื่อเป็นการถือง่ายเนาะ
แม่นครับผม
จ้า สำหรับคลิปมื้อนี้จ้าวันที่24ค่ะ24ธันวาคมปี66เด้อจ้าพี่น้อง เป็นคลิปใหม่ทุกมื้อเด้อจ้ามื้อนี้วันที่24มื้ออื่นกับวันคริสต์มาสเนาะ
แม่นครับผม
24แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งเนาะจ้าพี่น้อง ถ้าชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนำเนาะจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าจ้า ขอบพระคุณ FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม
ขอบพระคุณทั้งผู้ที่โทรมาให้กำลังใจนำเนาะจ้าเนาะ
แม่นครับผม
จ้าสำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้จ้าเอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กขอตัวกลับบ้านก่อนจ้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับผมสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าครับผม ขอบพระคุณหลายๆครับผมที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยครับผมขอบคุณครับผมกลับบ้านครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมว่าแม่กิ๊กพ่อกิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดจังใดครับผมกลับบ้านครับผม ขอบคุณอีกครั้งครับผม